อันนี้เพิ่งเป็น master นะครับเดี๋ยวให้คุณไป ร้องนะครับและ ตอนนี้เดี๋ยวใครอยากจะได้ซีดีแผ่นดี ฟ้าแจ่มเรืองรองแสงทองสะท้อนทุ่งนา ป้อมรามัน ท้องถิ่นที่เคยพักพิง กลับมาลบล้างสาบสิ้น ทิ้งถิ่นกันไป มานานแสนนาน กลับมาพลิกฟื้นร่มรื่นตั้งจิตอธิษฐาน ขอบคุณมากครับ ได้ครับ
เดี๋ยว เขาเรียกไฟแค่นะ
อาจารย์แดงหวัดดี
เออเฮ้ยดีด้วยเว้ย
อันนี้คือ
กระสือฮะนายกกระสือทางแยกแล้วครับ
อันนู้นด้วยเหรอคะ
ครับ เดี๋ยว เอาคุณแม่ นะครับวันนี้เอา คุณสุรชัย
เปรียวเว้ยเฮ้ย อ้วนจังเลย
ตกใจบ่อย
ไอ้ต้น
ที่ห้องอาจารย์สอง ที่ห้องอาจารย์
วันอาทิตย์
เออผมมีความรู้ไว้ฮะ
ครับ
ตอนพูดตรง
ครับท่านนายกสมทรง
ตอนต่างชื่อดีกว่านี่
นะครับกำลังมา
ไอ้มันต้องเชื่อนี่ฟ้าใสนะ
รีบสมัครกำลัง
นี่
อ้าวฟ้าใสฟ้าใสพี่เช้าเปลี่ยนเปลี่ยน
ขอแต่ท่านนายกเลยมา วัดป้อมรามัน
ฟ้าใส ไม่ผมเห็นหน้าอ๋อหน้าใสไงก็ต้องเป็นฟ้าใสโอเค ไม่ได้ด่า
ครับสุรชัยอ่ะ นักเรียนไปให้ภาพจับทางนู้นจะได้สวยงามนะไปทาง
มันตื่น
ครับ
เนาะ ตื่นไหม
ครับท่านสจอเนกตันจนารักษ์
ไม่เห็นคนเยอะ
ครับ ตัวมาส่งตัวนะครับตื่นเต้นพระเรือนหอใหม่ ตื่นเต้น
ฟ้องก่อน
ก็มีนะครับท่าน ใจบุญก็เอามานะครับถวาย ไปนะครับ ไป ปัจจัยเย็น
ระแวง
แต่ท่านสจเอกลงมาแล้วเราท่าน
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่วันนี้นะครับนี่ช่างกล้องกำลังถ่าย ครับนี่ก็คือท่านสจ.อเนก ตันจนารักษ์นะครับ ทางด้าน
เดี๋ยวยกให้มัน
อันนี้ก็คณะของท่านสจ.ครับตัวนี้ก็ ตัวใหญ่นี่ก็ดูที่ตานะตาจะเป็นสีฟ้าปกตินะครับ
อันนี้ให้ลูกศิษย์ทำคอก
ควายเผือกเนี่ยมันจะเผือกทั้งตัว อันนี้เผือกที่หน้านะครับ แล้วก็ที่เท้า นะครับ
ความแปลกดีเนาะ
และตา
ดูแปลกไหม
มาแน่กำลังถึงนะเมื่อกี้บอกว่ากลุ่มเอาทั้งชุดสีขาวๆนี่ก็ได้นะครับ นะเอ้า โอ้โหยก ครับ